พี่ชม ถ้าเราไม่ได้เป็นดารา จะมีคนมาดูแลเราดีขนาดนี้ไหมเนี่ย
ลองปะล่ะ ปลอมตัวกัน
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี
เมนูพิเศษครับ
เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ
ห้องพักพิเศษเชิญทางนี้ครับ
หรือเขาจะจำเราได้
ไม่ใช่หรอก ดูสิ ประสบการณ์พิเศษมีได้เฉพาะคุณ
จะดูแลอย่างด
บัตรเครดิต
ี
UOB